สวัสดีครับผมมัสแตงคลิปนี้ก็จะมาอยู่กับปืนจากเกมนิเกะอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าช่วงนี้ติดเกมอะไรนะ วันนี้เราอยู่กับปืนของดีเซลเป็นปืน RPK นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่านางอยู่หมวด LMG และปืนที่นางใช้ก็รูปร่างประมาณนี้ก็เป็น RPK นะฮะ ใช้ base จาก RPK เลย โอเค เรามาดูของแต่งแต่ละอย่างกันเลยว่าปืนของดีเซลจะมีของแต่งอะไรกันบ้างนะฮะ ไปดูกันเลย ดูจากส่วนแรกก่อนนั่นก็คือพานท้าย พานท้ายจะใช้เป็นของตัว Spetsnaz S10 Stock นะฮะ ตัวนี้ มาดูส่วนของเลเซอร์ เลเซอร์ของนาง นางจะติดตรง ประมาณกระโจมหน้าห่างจาก grip มืออยู่ระนาบเดียว grip มือเลย แต่อันนี้มันติดด้านข้าง เราก็จะใช้แบบนี้แล้วกัน เราจะใช้เป็นตัว PEQ Box 4 ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ เพิ่มยกเล็งไว เพราะว่าปืนนี้มันเป็นปืน LMG นะ มันยกเล็งช้า ใช้ตัวเพิ่มเล็งไวไปเลย barrel จะเป็นแบบตัวยาวสุดเลย นั่นก็คือ TAC 597 barrel ตัวนี้นะครับ เพิ่มระยะ damage แล้วก็ hip fire แม่นขึ้น แล้วก็ มีทำให้เพิ่ม bullet velocity แล้วก็เพิ่ม movement speed ด้วย ส่วน grip มือ ในรูป grip มือมันจะโค้งไปทางด้านหน้า แต่ว่าผมพยายามหาแล้วแต่ว่าไม่มีอันที่ใกล้เคียงกันเลย มันส่วนมากจะมีเป็นแบบ grip ตรงแล้วก็ grip สามเหลี่ยม เอาที่ใช้ได้เลยก็คือตัวนี้ เพิ่ม hip fire แม่นขึ้น แล้วก็ลด recoil กับ ยกเล็งนิ่ง เวลาเล็งจะนิ่งขึ้นนะฮะ ใช้เป็นตัวนี้ magazine ก็ใช้เป็น 40 นัดตามรูปเลยนะฮะ เพราะว่าใช้แบบแม็ก 40 อะเพราะว่าแม็กปืนนางมันจะเป็นแบบว่าโค้งๆเหมือนแม็ก AK ซึ่งก็มีตัวนี้ฮะที่เยอะสุดแล้วก็เหมือนสุดนะ ตัวนี้เลย โอเคก็ของแต่งมีประมาณนี้ครับ ง่ายๆ ก็คลิปหน้าจะให้แต่งปืนของตัวละครจากเมะหรือจากเกมไหนก็เม้นไว้ที่ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้แน่นอน แต่ว่าช่วงนี้โยเกมที่เกียยาวๆนะครับเพราะว่า เป็นเกมประจำแล้วก็ปืนบางกระบอกมันทำง่ายด้วยก็ นะถ้าเห็นปืนจากนิเกะบ่อยไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของปืนกระบอกนี้กันเลยครับว่าเป็นไง โอเค ไปดูกันเลย เย่ หนันนี้น่าพอเล่นได้ มาเลยปืนของคุณพี่สาวขบวนรถไฟ สวยงาม เช็คพร้อมลุย
Domination. Capture the objectives. Alpha secure.
I'll cover you!
ข้างหน้าข้างในมีตันนำ
Stun grenade out!
The enemy took Bravo. We're taking Bravo.
อะไรกันแล้วเนี่ย
Securing objective Bravo.
เอ๊ะ
Cold-blooded.
Calling in a counter UAV!
Secure Bravo.
Changing mags!
ประชิดตัวดีที่ ไฟทัน
We control Bravo.
มีเพิ่ม ใช่ปะ
Requesting recon flyover!
Copy that. UAV is
เข้าหัวไปเด้ ยี่สี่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 
Securing Charlie. We're losing Bravo. Enemy securing Alpha. We control all objectives.
มีรถ
We've lost Bravo.
ตรงบี มี
We've lost Alpha.
หน้ามี
Come on, it's a bench.
Thank you เพื่อน
Swapping mags! DDoS active!
Be advised, UAV is exiting the AO.
ข้างนอกปึ๊บโอ้สวย เฮ้ย ชิบหาย
We're taking Bravo.
ทันไหม โอเค รอด
Counter UAV is returning to
Securing objective Bravo.
ตกใจ ตกใจเพื่อน
I need mags!
แม็กสุดท้าย แม็กสุดท้ายแล้วเว้ยเอ้ย
Enemy securing Bravo.
มาเพื่อน ต้องยอมตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องยิงให้สุดเว้ย ยิงให้หมดแม็กไปเลย ข้างล่าง
Enemies taking Bravo. Objective Bravo is compromised. Take it back.
ยิงแล้วถอยถอยก่อน
We're losing Charlie.
แม็กแล้วจ้า
Enemies taking Charlie.
หมดแม็กแล้วจ้า หมดแม็กแล้วทำอะไร หมดแม็กแล้วกันชิปดิ
We've lost all objectives.
Requesting air support!
Failure is not an option. Securing Alpha. Ghost.
อยู่ข้างในกูยิงมาไงฮะ เงี้ยวโดนไหม
Secure Bravo.
ไม่โดนว้าย
Securing objective Charlie.
ปืนมาลั่นช้าเอ๊ะแบบนี้โดนอยู่ปะ
We're taking Bravo.
ยิงเข้าข้างในปะวะ ไม่เข้า เอ้ยอย่ายึดสิ อย่ายึดอย่ายึด
We're taking Alpha.
ไม่ยึดเว้ย ไม่ยึดเว้ย
We control Alpha.
Got one moving down there. Hostile UAV overhead. Castro 3-1 is low on fuel.
โอเค
We are RTB at Moving here.
แต่กระสุน ก็ไม่เพิ่มอยู่ดี
Dropping ammo here!
โอ้ยไม่รอด
Secure Bravo.
ลูกสาวได้กล่องกระสุนละ ไม่รอดว่ะ
Securing objective Bravo. The enemy's captured two
ตันนำ
Throwing a stun grenade!
objectives. Move to secure.
Popping Dino!
Secure Bravo.
Taking effective fire!
Objective Bravo secure.
Stun grenade!
โอ้โอ้โอ้ไม่รอด หลบมุมแล้วนะไม่ รอดเลยเหรอ
We're losing Bravo.
Sent them stun grenade out!
เสียงซ้ายเปล่าวะ
Enemies taking Bravo.
ข้างล่าง
We control two objectives. Enemies taking Alpha.
จะเอ๋ตัวเอง ฉับแม่ง
You're thick as shit, you bleed.
Objective Alpha is compromised. Take it back.
Fuck me!
เฮ้ยยิงทับผิดตัวเลย กลายเป็นสมูทตี้ในทันที
Enemy securing Bravo. We've lost half the field. Fight back.
Watching your six!
The enemy has captured all objectives. Assault their position.
โอ้โดนยึดหมดแล้วอะ กูกวาดเรียบแม่งเลย ซ้ายตัวหนึ่งโอเคสวยเพื่อน
We're taking Bravo.
ไปยึดซีดีกว่า
We're taking Charlie.
เอาโซฟี่ฟังละ
Securing objective Bravo. We control Charlie.
ตอนนำอ๋อ เฮ้ย โหแม่งนอนเนียนอยู่
Moving!
We're taking Bravo. The enemy holds two objectives. Move on them now.
อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้ นั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ โอ้โห กูจะยืดยังไงเนี่ย cluster mine เต็มเลย
Shit! Cover me! Need to heal up!
เอาไงดีวะเนี่ย cluster mine เต็มเลย ทำอะไรไม่ได้
Enemy securing Charlie.
โอ้ยไม่พัง
I could use some medical!
The enemy holds all objectives. Get it together.
หมดยังวะ
Securing objective Alpha.
หมดแล้ว
Objective Alpha secure.
วางไม่ให้กะไม่ให้ยึดเลยใช่ไหมเนี่ย เห็นนะ เว้ย
Sent him into an early grave.
Securing objective Bravo.
Throwing a stun grenade! I'm reloading!
Secure Bravo.
Stun incoming! Semtex incoming!
UAV standing by.
Take a good nap, you bastard!
Counter UAV active.
We're taking Bravo. The enemy controls two objectives.
Requesting recon at my location!
Assault their position.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is on.
Requesting counter UAV!
We're losing Alpha.
เฮ้ย
Took a fucking
เอ้ยตัวสอง
Solid copy. Count.
Securing objective Bravo. The enemy has captured all objectives. Assault their positions. Secure Bravo. We're taking Alpha. Alpha secure.
Enemy in the area! Semtex incoming!
Friendly UAV online.
เข้าหัวไปดิ จะแพ้จะแพ้แล้วอะ
Our UAV is
แต่ไม่เป็นไร เรามาให้ดูประสิทธิภาพปืนไม่ได้มาชนะ ช่วยทีมหน่อยก็ดี ไม่ช่วยสุดๆละ
Counter UAV is being fuel.
Friendly airstrike in the AO.
We're losing ground. The enemy's captured two objectives. Move to secure. Securing objective Bravo.
โอ้ย โอ้ย ระเบิด
Secure Bravo. Mission compromised. We're done.